ฉาวชู้ เขียนโดย อิสระ แอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ยี่สิบ แผลในใจ คุณคราม ทำไมคุณถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะครับ ผมเปิดประตูเดินออกมาจากห้อง เราต้องสะดุ้งจนแทบเดินสะดุดขาตัวเอง เมื่อตรงด้านหน้าติดประตูห้องของผมนั้น มีหนุ่มไฮโซทายาทเศรษฐีระดับพันล้าน มานั่งกอดเข่าทำหน้าเงาหน้างอ เหมือนหมาหงอยคอยให้ผมเปิดประตู ดาริน ฉันนอนไม่หลับ ยังคงเป็นประโยคเดิมที่ผมได้ยิน เจ้าของร่างสูงนั่งเอนหลังพิงไปกับผนังทางเดินอย่างอ่อนเพลีย ใบหน้าคมมันเยิ้มไม่สดใส และออกจะดูหมองคล้ำเกินไปด้วยซ้ำ โดยเฉพาะช่วงขอบตาล่างดำคล้ำร่วงโรยจนเห็นได้ชัด นอนไม่หลับก็เลยขับรถมานั่งอยู่หน้าห้องผมอย่างนี้เหรอครับ ก็ฉันไม่รู้จะไปไหนนี่ ฉันแค่อยากมาหาเธอ เออ แล้วนี่มันตั้งแต่กี่โมงครับ ผมย่อตัวลงไปนั่งให้สายตานั้นอยู่ในระดับเดียวกัน แล้วมองสำรวจใบหน้าซีดอย่างละเอียดอีกครั้ง นี่ต้องไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอน ตีสี่ คุณนั่งรอผมอยู่ที่หน้าห้องตั้งแต่ตีสี่เชียวเหรอ อืม แล้วทำไมไม่เคาะห้องเรียกผมล่ะครับ ก็ไม่อยากปลุกให้เธอตื่น เธอบอกว่าเธอเหนื่อย อยากพักผ่อน โถเอ้ยคุณคาม เอาล่ะเอาล่ะ เดินเข้ามาในห้องก่อนครับ นั่งอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวคนเดินผ่านไปผ่านมาเขาจะระแวงคุณว่าเป็นพวกมิจฉาชีพ แล้วเรียกรปภเรียกตำรวจมาลากคอไปเสียก่อน เธอกำลังจะไปเปิดร้านใช่ไหม ขอให้ฉันไปช่วยเธอทำงานได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ผมสะบัดหางตาค้อนกลับไปแล้วออกเสียงเข้มเป็นเชิงดุ นึกโมโหอยู่เหมือนกัน คนอะไรโตจนป่านนี้แล้ว ยังทำตัวราวกับเด็กเรียกร้องความสนใจอย่างน่าอาย แต่ว่าฉันอยากไปช่วยเธอ คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นครับ ไปล้างเท้า ล้างหน้าล้างตาให้สะอาดเสียก่อนครับ ผมชี้นิ้วไปทางห้องน้ำ แล้วเดินไปหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กออกมาจากตู้เสื้อผ้า จากนั้นจึงเดินไปเปิดเครื่องปรับอากาศให้มันกลับมาทำงานอีกครั้ง ก็จะหันไปรูดผ้าม่านสีครีม เพื่อปิดลงจนห้องนี้กลับคืนสู่ความสลัวเหมือนช่วงเวลาจวนค่ำ คนที่ถูกผมไล่ให้ไปล้างเท้าล้างหน้า เดินกลับมายืนมองหน้าผมเหมือนเด็กอนุบาลที่ไม่อยากนอนกลางวัน เอาล่ะ คุณนอนรออยู่บนห้องนี้ล่ะครับ แต่ฉันนอนไม่หลับจริงๆนะดาริน ฉันไม่ได้โกหกหรือแกล้งพูดเพื่อให้เธอสงสารฉันนะ ขอให้ฉันลงไปช่วยเธอทำงานหรือขายของก็ได้ ผมรู้ครับว่าคุณไม่ได้โกหก แต่สภาพคุณตอนเนี้ยเหมาะกับการนอนบนเตียงมากกว่า ไปครับ ไปนอน ผมก้มลงไปตลบผ้าห่ม ซึ่งพับเอาไว้เรียบร้อย แล้วขึ้นมา ก่อนจะพยักหน้าเรียกให้คุณครามสอดตัวเข้าไปด้านใน แล้วถ้าฉันนอนไม่หลับล่ะ ท่านนอนไม่หลับห้ามลงจากเตียงเด็ดขาดเข้าใจไหมครับ ผมขยับดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวให้คนดื้อ ดาริน ทำใจให้สบายนะครับถ้าตื่นแล้วค่อยลงไปหาผมที่ร้าน แล้วถ้าฉันไม่หลับล่ะ ดวงตาเศร้าช้อนมองขึ้นมาหาผมอย่างอ้อนวอนจนน่าสงสาร ผมต้องถอนหายใจทิ้งด้วยเพราะความหนักใจผมรู้ว่าการนอนหลับสำหรับคนปกติทั่วไปนั้นไม่ใช่เรื่องยาก หากแต่สำหรับคนที่กำลังป่วยด้วยสภาพของจิตใจซึ่งมีเรื่องให้วิตกกังวลอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายและผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน ถ้าอย่างนั้นผมจะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วรอจนกว่าคุณครามจะหลับแบบนี้ดีหรือเปล่า ผมคุกเข่าลงไปนั่งตรงข้างเตียงนอนแล้วใช้แผ่นหลังพิงไปกับเตียงหลังใหญ่ ดารินฉัน คุณครามอย่าดื้อสิ นอนครับไม่ชวนคุยแล้วยิ่งคุณคุยก็ยิ่งนอนไม่หลับ ตอนนี้ปล่อยวางแล้วยุ่งในหัวซะ ผมตัดบทแล้วนั่งหันหลังทำทีเป็นไม่สนใจคนที่นอนอยู่บนเตียง ฉันขอจับเธอนิดนึงได้หรือเปล่า ปลายนิ้วเรียวยาวขยับมาแตะจับแขนเสื้อของผมไปกำไว้เหมือนเด็ก ผมนั่งนิ่งอย่างนั้นอยู่นานพาลวกคิดกลับไปถึงเมื่อช่วงเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาตอนนั้นผมเองก็เป็นคนบ่นกับคุณครามว่าผมนอนไม่หลับและพื้นที่ข้างเตียงตรงที่เขาเคยใช้มันนั่งเฝ้าผมอยู่ทุกคืน แม้สถานที่จะเปลี่ยนไปและบทบาทของเราดูเหมือนจะสลับตำแหน่งกันแต่มีอะไรบางอย่างที่ผมยังคงสัมผัสได้จากผู้ชายคนนี้เสมอ มันคือความห่วงใยและสำนึกผิดจากก้นบึ้งส่วนลึกซึ่งส่งถ่ายมาให้ผมผ่านแววตาอันแสนเศร้า หลังจากเรื่องราวทุกอย่างจบลงและผมตั้งมั่นที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมไม่เคยคิดไม่เคยใส่ใจหรือหวนกลับไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตอีกจนบางครั้งผมก็หลงลืมมันไปแล้วว่าครั้งหนึ่งผมเคยเจ็บปวดจากสิ่งที่พี่รันและคุณครามหรือแม้แต่พี่อาร์ตี้ทำร้ายผมเอาไว้ยังไง นอนนะครับ เธออย่าหนีฉันไปไหนนะดาริน นอนได้แล้ว ผมหันกลับไปมองเสี้ยวหน้าของคนที่ขยับเอาหน้าผากซุกมันแตะลงตรงด้านหลังหัวไหล่ผมตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ มือข้างหนึ่งดึงผ้าห่มนวมม้วนขึ้นมากอดซุกไว้ใต้รักแร้ส่วนมืออีกข้างยังคงใช้มันกำแขนเสื้อของผมเอาไว้แน่นราวกับกลัวว่าดารินคนนี้จะหนีหายห่างไป ผมค่อยๆเอี้ยวตัวหันกลับไปแล้วจับสายตามองนิ้วมือทั้งห้าซึ่งกำชายเสื้อเชิ้ตแขนสั้นของผมเอาไว้แน่น อยู่ๆภาพสะท้อนของตัวเองก็วิ่งแล่นผ่ากลางกลับเข้ามาในความทรงจำ ผมเคยเป็นเหมือนเขามาก่อนทุกคืนก่อนที่ผมจะปิดเปลือกตา ผมจะต้องยื่นมือออกไปเพื่อใช้สัมผัสแผ่นหลังอุ่นๆของคุณครามที่นั่งหันหลังเพื่อรอให้ผมหลับ แค่เพียงเท่านั้นผมจะรู้สึกถึงความอบอุ่นมั่นคงและไร้ซึ่งความวิตกกังวลทั้งปวง คุณคราม ผมเลื่อนมือขึ้นมาแล้วปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของตัวเองออก จากนั้นค่อยๆดึงข้อศอกถอดแขนออกมาจากเสื้อเชิ้ตเพื่อที่ผมจะได้ไม่ต้องแกะกำมือนั้นจนทำให้เจ้าของมันต้องสะดุ้งตื่น พี่ลินคะ สาวน้อยหน้าหวานกับน้ำเสียงสดใส ร้องทักทายผมในช่วงสายของวันอันแสนวุ่นวายเพราะมีลูกค้ามากมายไหลเข้ามาใช้บริการที่ร้านเนืองแน่นจนแทบไม่มีโต๊ะนั่ง น้องครีมมาได้ยังไงครับเนี่ย มาตามความคิดถึงค่ะว่าแต่พี่ครามไม่อยู่เหรอคะครีมนึกว่าพี่ครามหนีออกจากบ้านมาหาพี่ลินซะอีก คุณครามมาหาพี่จริงๆครับแต่ว่าตอนนี้พี่ให้คุณครามนอนพักอยู่บนห้องของพี่ เหรอ นี่พี่ครามมากวนใจพี่ลินขนาดนี้เชียวเหรอคะ เรื่องนั้นไม่เป็นอะไรครับ น้องครีมมาวันนี้ก็ดีแล้วครับพี่มีเรื่องจะถามน้องครีมพอดี ผมเดินนำน้องครีมมานั่งลงตรงชุดโซฟารับรองพร้อมกับให้พนักงานจัดเครื่องดื่มและขนมของว่างมาให้ลูกค้าสุดพิเศษ ได้เลยค่ะสำหรับพี่ลินแล้วจะถามอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยพี่ลินคะครีมขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะครีมอยากเอาไปอัพลงสตอรี่อวดเพื่อนๆค่ะ น้องครีมยกขนมหวานขึ้นมาพร้อมกับทำตาอ้อนใส่ผม ได้สิครับมาเดี๋ยวพี่หายให้ น้องครีมช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหมครับว่าตกลงแล้วคุณครามเขาเป็นอะไรกันแน่ หลังจากกดชัตเตอร์กล้องถ่ายรูปผ่านแอปพลิเคชันต่างๆในโทรศัพท์มือถือของน้องครีมจนเป็นที่พอใจแล้วผมจึงเริ่มต้นตั้งคำถามซึ่งค้างคาอยู่ในใจเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณคราม อันที่จริงพี่ครามเริ่มป่วยตั้งแต่ปีก่อนแล้วค่ะก็ตอนที่พี่ลินตกจากรถนั่นแหละค่ะตอนนั้นพี่ครามอาการแย่มากช็อกไปหลายวันเลยค่ะ อืมก็ตอนที่พี่ลินหนีออกจากโรงพยาบาลตอนนั้นพี่ครามก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะคะนอนอยู่ห้องติดกันเลยค่ะ คุณครามน่ะเหรอครับนอนอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมพี่จะเป็นไปได้ยังไงกันครับ ผมนึกย้อนความทรงจำกลับมาในช่วงเวลานั้นแล้วจำได้ว่าหลังจากผมฟื้นขึ้นมาผมไม่ได้เห็นหน้าผู้ชายคนนี้อยู่นานหลายวันทีเดียว จริงๆค่ะ ครีมไม่ได้โกหกนะคะ พี่ครามรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ก็เพิ่งทราบเรื่องตอนแรกดุพี่ครามไปเยอะเลยแต่พอเห็นสภาพพี่ครามก็ดุไม่ลงเลยค่ะ พี่ครามน่าสงสารมากเลยนะคะช็อกจนแทบไม่เป็นผู้เป็นคนเลยพอพี่ลินหนีออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะพอพี่ครามรู้เรื่องก็หุนหันตามออกมาด้วยคุณพ่อคุณแม่ห้ามก็ไม่ฟังพอออกมาได้พี่ครามก็ไปตามพี่ลินที่คอนโดของนายปาร์คนั่นไงคะ แล้วตกลงว่าคุณครามป่วยเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอครับ ครีมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ P D A P C D อะไรก็ไม่รู้ค่ะตอนหมออธิบายครีมฟังไม่ทันคล้ายๆกับสภาวะช็อกจากเหตุการณ์รุนแรงที่มาส่งผลต่อกระทบต่อจิตใจมากๆนะคะคุณหมอบอกว่าในสมองของพี่ครามมันจะฉายภาพของพี่ลินตอนที่ตกจากรถวนซ้ำๆอยู่อย่างนั้นเหมือนหนังที่กรอกลับวนไปวนมา ทำให้พี่ครามติดอยู่ในวังวนของความทรงจำความหวาดกลัวและรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เฝ้าโทษตัวเองซ้ำๆยิ่งพอพี่ลินไม่สบายจนเกิดอาการแพนิคพี่ครามก็ยิ่งอาการหนักมากขึ้นเพราะคิดว่าทั้งหมดเป็นความผิดของตัวเองแล้วก็ไม่ยอมปล่อยวางหรือให้อภัยตัวเองนะคะ คุณคราม จากคำบอกเล่าของน้องครีมเหตุการณ์ต่างๆค่อยๆผ่านกลับเข้ามาและค่อยๆเฉลยปมปัญหาต่างๆให้ผมเข้าใจผู้ชายคนนี้มากขึ้น พี่ลินรู้ไหมคะตลอดระยะเวลาเกือบปีที่พี่ลินย้ายออกมาจากบ้านพี่ครามไม่เคยห่างพี่ลินเลย งานแฟนมิทติ้งก็พี่ครามนี่แหละค่ะที่เข้าไปช่วยจัดการทุกๆอย่างให้แล้วยังคอยกำชับทีมงานไปจนถึงแฟนคลับให้ระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องที่ส่งผลต่ออาการป่วยของพี่ลิน แฟนคลับของพี่ลินน่ารักมากๆทุกคนรักและเป็นห่วงพี่ลินมากทุกคนเข้าใจแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย งานวันนั้นฝีมือคุณคามเหรอ ผมนึกไปถึงความเงียบและความน่ารักอบอุ่นของแฟนคลับสลับกับใบหน้าของไฮโซหน้าเศร้า ใช่ค่ะพี่ครามแอบไปยืนมองพี่ลินอยู่หลังเวทีแถมยังแอบมาคอยช่วยตรวจดูงานก่อสร้างรีโนเวทร้านคอยมาดูแลความเรียบร้อยให้เวลาที่พี่ลินไม่อยู่จนคุณแม่ยังบ่นกังวลเพราะกลัวว่ามันจะกลายเป็นการคุกคามพี่ลินจนเกินไป คุณแม่ยังเคยเข้าไปปรึกษาคุณหมอเรื่องนี้เลยนะคะซึ่งคุณหมออธิบายให้ฟังว่าสำหรับพี่ครามแล้วพี่ลินเป็นความมั่นคงของพี่คราม หัวใจของพี่ครามโหยหารอให้พี่ลินมาเยียวยารักษาบาดแผลใหญ่ในใจให้หายดี รอให้พี่เยียวยารักษาบาดแผลในใจอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะเพราะสำหรับพี่ครามพี่ลินเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของพี่ครามไปแล้วตอนนี้พี่ครามไม่เปิดใจให้กับเรื่องอะไรอีกเลยศูนย์รวมความคิดความรู้สึกทั้งหมดของพี่ครามคือพี่ลินคนเดียว ผมนั่งคุยกับน้องครีมคู่หนึ่งแล้วปล่อยให้สาวน้อยผู้ชื่นชอบการไลฟ์สดได้ไลฟ์สดอวดขนมหน้าตาน่ารักกับเครื่องดื่มสีหวานต่อไปแล้วผมจึงขอตัวมายืนเฝ้าหน้าร้านส่วนของการคิดเงินเหมือนเดิม ดารินฉันตื่นแล้ว เจ้าของดวงตาเศร้ามีแววสดใสขึ้นมานิดหน่อยยืนส่งยิ้มมาให้ผมอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ หลับสบายดีหรือเปล่าครับ สบายฉันฝันถึงเธอด้วย เห็นไหมครับถ้านอนจริงๆคุณคามก็นอนหลับได้ ฉันหลับได้เพราะมีเธอนั่งอยู่ใกล้ๆต่างหากเล่า เอาเถอะผมไม่เถียงด้วยแล้วแล้วนี่หิวหรือเปล่าครับบ่ายสองโมงแล้วนะ ผมเปลี่ยนชวนคุยเรื่องอาหารเพราะสายตาเหลือบไปมองนาฬิกาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องคิดเงินพอดี อืมหิว ถ้าอย่างนั้นคุณอยากทานอะไรสั่งสิครับผมจะให้พนักงานในครัวทำให้ ผมยื่นเมนูเล่มใหญ่ให้คนที่เพิ่งตื่นนอน แล้วเธอกินข้าวหรือยัง แทนที่คนหิวจะรีบสั่งอาหารแต่เขากลับมาถามผมกลับมาห่วงใยผม ยังเลยครับ วันนี้ลูกค้าเยอะมากต้องสลับให้พนักงานไปพักก่อน ถ้าอย่างนั้นฉันรอกินพร้อมเธอก็ได้ เมนูอาหารถูกพับแล้วยื่นส่งขึ้นมาให้ผมก่อนที่คนเพิ่งตื่นจะเดินไปยืนหลบอยู่ตรงมุมชั้นวางหนังสือซึ่งผมมีไว้สลับให้ลูกค้าหยิบถือไปอ่านเล่น เห็นสายตาละห้อยหงอยๆนั่นแล้วทำให้ผมอดสงสารไม่ได้จริงๆ ผมหันไปกวักมือเรียกให้พนักงานคนอื่นมาช่วยยืนประจำตำแหน่งของตัวเองจากนั้นจึงเดินพาคนหิวข้าวเข้าไปด้านหลังร้านแล้วทำข้าวไข่เจียวง่ายๆกับน้ำปลาพริกมาวางให้ โต๊ะข้างนอกมันเต็มนั่งทานในนี้ไปก่อนนะครับข้าวไข่เจียวง่ายๆทานได้หรือเปล่าข้างนอกลูกค้าเยอะผมต้องรีบกินแล้วก็ต้องกลับไปช่วยลูกน้องทำงานต่อ อืมไม่เป็นอะไร ฉันกินอะไรก็ได้ทั้งนั้นดารินถ้าเธอมีงานยุ่งก็ต้องทำเธอก็ออกไปทำงานเถอะไม่ต้องห่วงฉัน เศรษฐีพันล้านคว้าไข่เจียวตรงหน้าไปพร้อมรอยยิ้มพลายเหมือนเห็นจานข้าวเป็นทองคำแท่ง ผมไม่ได้ห่วงคุณสักหน่อยวันนี้ได้นอนแล้วกินข้าวเสร็จแล้วทีนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ ขอให้ฉันอยู่ที่นี่ด้วยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับ คุณครามจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคุณครามมานอนที่คอนโดของผมหลายคืนแล้วนะครับ ฉันอยู่ได้ เธอให้ฉันนอนข้างเตียงที่เดิมก็ได้หรือว่าจะให้ฉันนอนที่โซฟาฉันก็ไม่เกี่ยงหรอก ฉันสัญญาจะไม่เกะกะกวนใจเธอขอแค่ให้ฉันอยู่ใกล้ๆเธอได้หรือเปล่าดาริน เจ้าของใบหน้าคมคายจ้องผมตาเขม็งดวงตาหม่นส่งแววเศร้าอย่างน่าสงสาร ไม่ยักกะรู้ว่าคุณครามนี่ดื้อจริงๆอันที่จริงฉันไม่ได้ดื้อสักหน่อยฉันแค่อยากอยู่ใกล้เธอ ทำไมล่ะครับ ทำไมคุณครามถึงอยากอยู่ใกล้ผม เพราะฉันรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่มีเธออยู่ใกล้ๆอยู่ในระยะสายตา วันนี้คุณครามได้นอนพักไปบ้างแล้วทานข้าวอิ่มท้องเดี๋ยวพอกลับไปบ้านอาบน้ำอาบท่าให้สบายตัวแล้วลองทำอย่างที่ผมทำไว้วันนี้นะครับปิดไฟปิดผ้าม่านเปิดแอร์เย็นๆเปิดเพลงเบาๆลองนอนด้วยตัวเองดูก่อนถ้านอนไม่หลับจริงๆผมอนุญาตให้โทรหาผมได้แต่ห้ามโทรเกินห้าทุ่มนะครับเพราะผมก็จะนอนเหมือนกัน ทำไมเธอใจร้ายกับฉันจังเลยดาริน เพราะถ้าผมตามใจต่อไปคุณครามก็จะเอาแต่ใจมากวนผมไม่เลิกลาเพราะฉะนั้นวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วล้างจานกลับบ้านนะครับ ดาริน กินข้าวอิ่มแล้วล้างจานให้เรียบร้อยแล้วกลับบ้านขับรถดีๆนะครับผมจะไม่พูดซ้ำแล้วนะ ผมรวบช้อนส้อมเข้าหากันแล้วยกจานข้าวไปล้างในซิงค์ด้านหลัง จากนั้นจึงเดินกลับออกไปช่วยพนักงานดูแลลูกค้าด้านนอกตามเดิม ไฮโซพันล้านเดินออกมากล่าวลาผมอย่างเศร้าๆแล้วเดินหน้างอคอหักกลับออกไป ผมทันเห็นท้ายรถเก๋งราคาแพงสีแดงๆเลี้ยวออกไปจากลานจอดรถแวบเดียวเท่านั้นแล้วก็ทำงานจากนั้นจึงก้มหน้าก้มตาทำงานจนลืมเรื่องคุณครามไปสนิทใจ ผมปิดไฟเตรียมตัวเข้านอนแล้วสำหรับคืนนี้ พอรู้สึกเมื่อยแขนเมื่อยขาเหลือเกิน ปริมาณลูกค้าที่เพิ่มขึ้นทุกวันทำให้ผมแทบไม่มีเวลานั่งพัก ผมหยิบโทรศัพท์มือถือมาเปิดหน้าจอดูเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีใครโทร missed call เข้ามา แล้ววางมันเก็บเอาไว้ตรงหัวเตียงตามเดิม ผมเงยหน้าขึ้นไปมองเฝ้าเพดานห้องท่ามกลางความเงียบสงบของช่วงเวลาเกือบห้าทุ่มแล้ว อยู่ๆก็สะดุ้งตัวลุกขึ้นมานั่ง ลางสังหรณ์บางอย่างฉุดให้ผมลุกขึ้นจากเตียง แล้วเดินไปส่องช่องเล็กๆ ซึ่งเป็นกระจกตาแมว มันเป็นความว่างเปล่าที่เคว้งคว้าง จนผมรู้สึกวิววิวในใจอย่างน่าประหลาด ก่อนจะตัดสินใจหมุนก้านลูกบิดประตู แล้วดึงมันให้เปิดออก คุณคราม ผมม้วนแขนขึ้นมากอดอก แล้วมองดูผู้ชายตัวสูงกำลังยืนกอดหมอนใบใหญ่ทำหน้าเศร้าอยู่หน้าห้องของผมอย่างอ่อนใจ นี่ผมจะทำยังไงกับผู้ชายคนนี้ดีนะ คุณครามทำไมกลับมาอีกแล้วครับ ผมยืนทำตาดุใส่คนที่ยืนกอดหมอนมองหน้าตาผมละห้อย แล้วถอนหายใจทิ้งแรงๆอย่างจงใจให้อีกฝ่ายได้ยิน เฮ้ยดาริน เธออย่าดุอย่าไล่ฉันไปได้หรือเปล่า ถ้าหากเธอรังเกียจรำคาญไม่อยากให้ฉันเข้าไปในห้อง เธอให้ฉันนอนอยู่ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยแต่ได้โปรดอย่าไล่ฉันไปเลย เจ้าของร่างสูงขยับเดินเข้ามาหา แล้วโน้มตัวลงมากอดผมอย่างช้าๆ อย่างว้าวอนอ่อนโยน คุณคราม เธออย่าไล่ให้ฉันไปไหนเลยนะดาริน ฉันไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ขอให้ฉันอยู่ที่นี่กับเธอนะดาริน ท่อนแขนแกร่งกอดกระชับรัดร่างของผมเอาไว้แน่น ใจจริงผมก็อยากจะไล่ให้คุณไปไกลๆ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไล่คุณไปไหน ถึงขนาดหอบหมอนมายืนอ้อนจนถึงหน้าห้องขนาดนี้แล้ว ผมคงไม่ใจดำขนาดนั้นหรอกครับ แต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่าผมไม่ได้เต็มใจหรือยินดีนักที่คุณมาอยู่ด้วยแบบนี้ ทำไมเธอดุจังเลย ก็คุณครามทำไม่ถูกนี่ครับ ผมก็ต้องดุนะสิ ไปครับเข้าไปข้างในแล้ว ครั้งหน้าอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ ทางเดินตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่คุณจะมานั่งมานอน เพื่อร้องขอความเห็นใจจากผม คนอื่นผ่านไปผ่านมาจะพานพากันเข้าใจผิด คิดว่าดารินคนนี้ทำเรื่องฉาวอะไรอีก ผมไม่อยากจะเป็นขี้ปากของชาวบ้านให้เอาเรื่องของผมไปนินทาหรอก สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio